นี่น้ำพี่น้องปลาอวบแห้งตัวละ100นี่มุ้เจ้าค่ะตัวละ100 บาทเนี่ยนี่หอยนางรมหายากยากค่ะอันนี้เป็นร้านญี่ปุ่น แล้วก็นี่เฮาสิมาราดน้ำตำปลาร้า ปลาวาซาบิเบิ่งมุ้เจ้า กินคำใหญ่บัดนี้ สิย่างเป็นคนบ่นี่ ปลาเบิ่ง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  แต่แซ่บแห้ง ขนเครื่องลูก มึงหอยนี่พี่น้อง หายากยากไหมตัวใหญ่ๆแบบนี้สิแม่ นี่ แซ่บแห้ง น้ำลายแตกค่ะ โอ้ หอยแซ่บแซ่บนะ เบิ่งหมดอ่ะ หอยกินกับวาซาบิก็แซ่บ หามหัวเลยครับเนี่ย หามหัวนะคะ วาซาบิ คุณดังท่วมท่วม อันนี้ไม่ได้ตัดเครื่องเลยมุ้เจ้า อยู่ดีๆกับได้ตอนมาจังสิแม่เป็นน้ำป่าหรือบางช่วงหรือสงสัยป่าเป็นตัวจอมๆจอยๆมั้งป่า โอ้แซ่บคัก ตาตีมังกังได้กินปลาแดก กินกับหัวไฟเผา ผู้ใดกินอันแซลมอนหรือว่าเลี่ยนนะให้ซื้ออันนี้มากินกับได้พี่น้องว่าปูอัด ตัดกันนิดเดียว โอ้แซ่บแฮง แมวแมว ตอนใหญ่ๆเลยนี่ มึงเสียเบิ่ง ค่ะ มันสิเข้าปากบ่หลุมนะเลยปุ่มไป กินแบบนี้แล้วพุ่งออกบ่ สิเฮ็ดให้เบิ่ง แม่เอาไปเทใส่น้ำไหมแมว เทใส่น้ำมาเลยค่ะ ค่ะ แซ่บแห้ง เพิ่นถามว่าแซลมอนคาวไหมว่าซั่น คันผู้ว่ามักก็สิคาวอยู่พี่น้องเนาะเพราะว่า มันเป็นของสดน่ะแต่ว่าคันผู้มักกินน่ะก็บ่คาวเด้พี่น้องมันกินมันคาวบ่ก็บ่คาวน่ะ เพราะมันก็แซ่บ แล้วก็กินกับวาซาบิเข้าไปอีกตึงนึงคักมั้งเจ้า แซ่บ หอยอันนี้มันบ่กินหลายพี่น้อง ย่านเมาเป็นเบิ่ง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 อยู่แหมบางนั้นแหมคือมันตื่นเต้นก็บ่จักแหม <laughs> คือเมาหอย โอ้แซ่บแต่ว่าแซ่บบ่แซ่บแห้ง ขนลุกเลยครับเนี่ย แบบ ตัวใหญ่แฮงมึงกาบมัน ซื้อเทื่อเว้นพ่อพี่น้อง ไม่ต้องตัวน้อยๆเอาเจาะไอ้แจ๊ะแหม นี่ตัวน้อยๆเอาเจาะไอ้แจ๊ะ มีมือนี่ละพ่ออันตัวใหญ่ค่ะแม่ป้าบอกว่าแถวบ้านฉันมี หอยเอาบ่ว่าซั่นตัวใหญ่แห้งว่าซั่นก็เลยเอาว่าซั่นแล้วเลยไปซื้อให้มื้อนี้ไอ้แมวกะฉวยโอกาสไปรับเอา น้ำปลาร้าอยู่พี่น้อง ที่มันเป็นขุ่นๆนี่ก็คือวาซาบิ แล้วไม่เอาน้ำไม่กินนะคะ ตื่นเต้นแห้ง <laughs> ตื่นเต้นแห้งเลยสิเป็นลมไอ้แมวมา เก็บให้แน่ เดี๋ยวอีจะข้ามก่อน มันแสบ ผู้ใดกินแล้วว่าเลี่ยนนะให้เอานี้มาได้พี่น้องเด้อปูอัด